สวัสดีค่ะชาวลัคนาราศีมีนทุกท่านนะคะ คลิปนี้นะคะเป็นการทำนายคลิปพิเศษนะคะ ดาวอังคารได้มีการย้ายเข้าสู่ราศีกันเป็นมหาจักรนะคะ ส่งผลอย่างไรกับชาวมีนบ้าง คลิปนี้ก็เป็นการทำนาย เป็นการทำนายสองศาสตร์ โหราศาสตร์ไทย มีไพ่ยิปซี มีแหล่งพลังงานโชคลาภให้ แล้วก็การทำนายในครั้งนี้ยังเป็นการทำนายรวมอยู่นะคะ ถึงแม้ว่าจะใช้สองศาสตร์นะ เพราะฉะนั้นให้ดึงดูดพลังงานดีๆไปจากคลิปนี้นะคะ ถ้าต้องการคำทำนายที่แม่นยำมากกว่านี้ในรายบุคคล ต้องดูดวงส่วนตัวเท่านั้นค่ะ ส่วนใครต้องการที่จะดูดวงส่วนตัวกับส้ม หรือต้องการเรียนดูดวงไพ่ยิปซี หรือสนใจวอลเปเปอร์เสริมดวงหน้าจอมือถือ สอบถามเข้ามาได้ตามรายละเอียดด้านล่างได้เลยนะคะ ในทางโหราศาสตร์ไทยนะคะ ตั้งแต่ช่วงวันที่ สิบแปด สิงหาที่ผ่านมาค่ะ ไปจนถึงวันที่ สาม ตุลา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ประมาณ สอง เดือนนะ ประมาณเกือบเกือบสองเดือนตรงนี้นะคะ ที่ดาวอังคารจะอยู่ในราศีกันเป็นมหาจักร และอยู่ในเรือนชะตาที่เรียกว่าเรือนปัตตนินะคะของชาวมีน ซึ่งในเรือนปัตตนิคือเรือนที่เล็งนะคะ มีการเล็งชาวมีนเป็นเรือนตรงข้ามนะ เป็นเรือนที่อังคารได้มีการเล็งชาวมีนโดยตรง เพราะฉะนั้นส้มมองว่าใน ในอิทธิพลน่ะนะคะ ที่ชาวมีนจะได้รับจากดาวอังคารในครั้งนี้เกือบเกือบจะเหมือนชาวกันเลย คือได้รับเกือบเกือบเหมือนที่ชาวกันได้รับเลยนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งดีๆก่อนนะคะ เรือนปัตตนิก็เกี่ยวกับคู่ครองนะคะ เรือนปัตตนิเกี่ยวกับหุ้นส่วนคู่ครองได้นะคะ แล้วก็เขามาจากเรือนที่เรียกว่าเรือนการเงินของชาวมีนด้วยนะคะ ส้มมองว่าคุณจะมีโอกาสทางด้านการเงินมากๆ หากคุณขยัน จริงๆ ส้มก็มองว่าช่วงนี้ชาวมีนขยัน ชาวมีนอาจจะรู้สึกได้เลยตั้งแต่ช่วงกลางเดือนสิงหาที่ผ่านมา ว่าอุ๊ยช่วงนี้มันมีกำลังวังชานะ ขยัน ไฟมันมาแล้ว อะไรอย่างนี้นะ นะคะ มีความขยัน อยากทำงาน อยากแบบ มันแบบ มีกำลังวังชา มี energy สดใส เออ แบบคล้ายๆความบ้างานอะเออ มันมีเข้ามา มันมีความรู้สึกแบบนั้นเข้ามา นะ อยากทำงาน อยากหาเงิน อยากประสบความสำเร็จ มันจะมี energy ความอยากแบบนี้เข้ามา นะคะ ในช่วง ในช่วงนี้เลยนะคะ ตั้งแต่ สิบแปด สิงหามาจนถึงช่วงนี้ เพราะฉะนั้นก็จริงๆล่ะค่ะ ยิ่งถ้าคุณขยันหมั่นเพียรนะคะ มีความภาคเพียรสู้กับงานไม่สู้กับคนนะคะ ก็จะยิ่งทำให้คุณได้รับความสำเร็จ สองเท่า ปกติขยันก็เป็นเรื่องปกติเนาะ ขยันร้อยก็ได้ร้อย แต่คราวนี้ขยันร้อยได้สองร้อย แล้วถ้าขยันมากๆล่ะ มันไม่ยิ่งได้หรอ ถ้าขยันมากเกินไป ไม่ได้อยู่ในกำลัง ไม่ไม่ได้อยู่ในสมดุลกำลังของเราอ่ะ มันมากเกินกำลังเราเกินไปอ่ะ มันอาจจะส่งผลไม่ดีต่อสุขภาพ อันนี้ให้รู้จักควบคุม ควบคุมพลังไฟนะ อังคารนั่นคือไฟนะ นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาเป็นดาวบาปเคราะห์ ให้ใช้เขาให้ถูกวิธี เพราะเวลาเขาเข้ามาหรือมาเล็งเรา ให้ใช้ให้ถูกวิธี นะคะ มีโอกาส มีงานเข้ามา มีเงิน มีงานเข้ามานะคะ ทำด้วยความที่สม่ำเสมอ แล้วมีเวลาผ่อนคลาย ไม่ต้องไปรีบไปเร่งมาก ไม่ต้องทำเกินกำลัง นะคะ จะส่งผลดีมากกว่า มากกว่าที่เราจะไปบี้ เพราะนั่นมันทำให้เราอาจจะป่วยได้ หรือเร็วเกินไป รีบร้อนเกินไปก็ทำให้เราผิดพลาดได้นะคะ เออ นะคะ สิ่งที่ดีก็คือว่าบางทีเนี่ย แฟนเราก็ขยัน ใครมีแฟน ใครมีหุ้นส่วนเนี่ยขยันขันแข็ง แต่พอช่วงกลางเดือนกันยาไปแล้วเนี่ย มีดาวคู่ศัตรูอังคารเข้ามา เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังอารมณ์กับการทำงานกับหุ้นส่วน หรือกับคนรักคู่ครอง หรือกับเพื่อนสนิทอย่างเงี้ยค่ะ ให้ระวังเรื่องอารมณ์ไว้สักหน่อย นะคะ จะดีที่สุดนะ โอเค มาดูกันในเรื่องไพ่กันบ้างนะคะ ไพ่มีอะไรจะบอกชาวมีนเพิ่มนะ เอ่อ ขึ้นไพ่สิบไม้เท้าหัวกลับ มันมีเรื่องที่ เป็นงานหนักอะ <laughs> นะ คือถ้าคน ถ้าคนที่ ไม่ได้มีศักยภาพ นะ ก็คงไม่มีงานขนาดนี้นะ อันนี้คืองาน งานล้นเลย แต่ก็ยังไหวนะ นะคะ มีคนช่วย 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 support นะคะ สามถ้วย มีคนช่วย support มีเกณฑ์หุ้นส่วนอะไรต่างๆ มีเกณฑ์นะ ที่จะเจอหุ้นส่วนใหม่ หรือได้ทำอะไรกับ กับแฟน ได้ทำธุรกิจอะไรกับแฟน หรือกับเพื่อนสนิทอะไรอย่างเงี้ย มีเกณฑ์ที่จะเป็นการ support กันแบบนี้นะคะ แล้วก็บางคนที่ทำแล้วเนี่ย ส้มมองว่าการทำงานร่วมกับผู้อื่นถือว่าดีค่ะ นะคะ งานอาจจะหนักอาจจะเยอะไปสักหน่อย แต่มีคนช่วย ไม่ได้เหนื่อยคนเดียว อันนี้ดี นะคะ The Fool นะคะ ในเรื่องของไอเดียดีมากๆ ไอเดียดีมากเลย นะคะ กับบางคนอาจจะอย่างที่บอกว่าพอขึ้นไพ่อะสิบไม้เท้าอ่ะ มันเหมือนกับว่าบางคนอาจจะจบกับธุรกิจหรือจบกับหุ้นส่วนแล้วไปทำอะไรเป็นของตัวเอง กล้าที่จะลองกล้าที่จะเสี่ยงในจุดของตัวเองก็ได้ แต่บางคนน่ะก็ยังอยู่ที่เดิมก็ได้นะคะ แต่เป็นไอเดียใหม่ๆแทนในการทำงานนะคะ ก็จะทำให้ยิ่งได้รับการอุปถัมภ์ค้ำชูและผู้ใหญ่รักมาก เก้าเหรียญ ส้มบอกเลยว่าคนที่ดูคลิปนี้ชาวมีนหลายๆคนนะ น่าจะเป็นคนที่รู้จักวางตัวแล้วก็มีผู้ใหญ่รักเยอะมาก นะคะ ประกอบกับ ได้โอกาสจากการงานแล้วได้เงินเข้ามาด้วย นะบอกเลยว่าขยันแล้วไม่เสียหลายนะได้แน่นอน นะคะแต่ว่าให้ผ่อนคลายเนาะนะคะเนี่ย The Empress นะคะผ่อนคลาย บ้าง ทำงานผ่อนคลายคือจัดเวลาให้สมดุลเนาะกะกะเอา กะกะเอานะนะคะไพ่ใบใหญ่อะ The Empress อะ อุไพ่ดีตำแหน่งดีนะคะเอ่อ หัวหน้างานหรือคนที่มาให้โอกาสทั้งผู้ชายผู้หญิงนะคนในระดับสูงอะ เขาให้โอกาส support เราดีมากๆดวงนารีอุปถัมภ์ดวงบุรุษอุปถัมภ์ทั้งหมดเลย นะงานตำแหน่งมาพร้อมเงินด้วย นะคะแล้วคุณเนี่ยพอรู้จักแบบว่า พอใจในตัวเองเนาะ หาจุดสมดุลได้นะคะ มันจะทำให้คุณยิ่งมีความสุขนะคะแล้วก็แบบ มันเหมือนกับว่ามีความสุขแบบหาความสุขได้จากการทำงานจากใจจากความที่รู้สึกว่าเออมันพอ ไม่ต้องไปเร่งไปเร้าอะไรมากมีโอกาสก็ทำให้ดีแหละทำให้ สมตัว นะคะแล้วก็มีความสุขจากการทำงานนะคะไม่ไปไขว่คว้าอะไรที่มันเกินไปเกินตัวเออนะคะมีความสุขเพราะเรารู้จักพอประมาณน่ะนะคะประมาณนี้เลยส้มจะบอกว่าจากการพอประมาณในเรื่องสภาพร่างกายในการทำงานเนี่ยมันจะยิ่งทำให้คุณมีความร่ำรวยนะ เออมันเป็นการเปิดพลังงานพอพลังงานมันผ่อนคลายมันจะยิ่งเปิดแล้วทำให้พลังงานดีๆเข้ามามากขึ้นพลังงานจากโอกาสพลังงานดีๆเข้ามามากขึ้น มีสิ่งที่ทำให้คุณอึดอัดบ้างนะคะ The Hierophant หัวกลับผู้หลักผู้ใหญ่บางคน นะคะ ลำเอียงกับคุณก็มีส่วนใหญ่จะเป็นเพศชายหรือคนผิวขาวนะคะอาจจะลำเอียงหรือนำพาคุณไปสู่ในจุดที่มันทำให้คุณรู้สึกอึดอัดเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องไปยุ่งกับเขานะคะ พลังงานอะไรที่คุณรู้สึกว่าเข้าไปยุ่งเข้าไป เอ่อเกี่ยวพันด้วยแล้วทำให้คุณรู้สึกว่าอึดอัดอ่ะ ก็ถ้าจำเป็นต้องทำงานด้วยก็ทำงานด้วยได้นะแต่ว่าอย่าพยายามเข้าไปใกล้ชิดมาก นะคะเอาแค่แบบทำงานด้วยด้วยความมีความเป็นมืออาชีพก็พอประมาณนี้เลยนะคะ ส้มมองว่าถ้าคุณไม่ไม่ทำให้อึดอัดตัวเองเกินไปนะ นะคะไม่ทำให้ตัวเองรู้สึกอึดอัดกับตัวเองเกินไป นะคะพอเวลาอะไรหลายๆอย่างมันดีนะคะก็อย่าเพิ่งแบบ คิดว่ามีกำลังวังชามากแล้วทำเกินตัวถ้าไม่คิดแบบนั้นนะมันจะคงสภาวะ คงสภาวะสิ่งดีๆเอาไว้แล้วทำให้คุณมีโอกาสแล้วมีสิ่งดีๆเข้ามาเพิ่มมากขึ้นอีกโดยไม่ต้องรีบร้อนเลยนะคะ มาดูโชคลาภนะ โชคลาภมีเยอะด้วยนะนะคะมาจาก Wheel of Fortune นะคะอันนี้ นะคะมาจากชาวธาตุไฟเมษเอ่อชาวธาตุดิน <laughs> นะมาจากชาวธาตุดินนะมังกรพฤษภกันหรือชาววันพฤหัสบดี มาจากเลขที่บ้านเก่าได้นะเลขที่บ้านเก่าหรือเลขที่บ้านที่มีทรัพย์สมบัติเก่าๆอยู่ก็ได้นะคะ Three of Pentacles นะคะ ชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันนะ นะคะ มาจาก ผู้ชาย นะคะ มาจากผู้ชายนะ อาจจะเป็นแฟนเป็นเพื่อนก็ได้นะคะ ที่สนิทกับคุณมากๆเลยนะคะ เลขนำโชคนะคะได้ สามสาม เลขนำโชคได้สามสามสามมาแรงจริงนะคะ เลขนำโชคสำหรับชาวมีนนะคะสามสามนะคะ ขอบคุณชาวมีนนะคะ ขอให้ชาวมีนมีความก้าวหน้าสำเร็จในการงาน ร่ำรวยมีโชคลาภสุขภาพแข็งแรง ไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ